เจ้ายิ้มเจ้าแย้ม แก้มเหมือนมาลา
สวัสดีขอรับ ก้านนะขอรับ แก้วตาเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่โตมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็ได้เรียนนาฏศิลป์ด้วยกันเรียนรำด้วยกันแล้วก็สนิทกันมาก แบบในระดับที่มากกว่าคนปกติครับ แก้วตาเป็นคนน่ารัก แล้วก็เอาใจใส่เพื่อนพ้อง เป็นคนที่ตั้งใจซ้อมรำมากๆ จะทำอะไรครับเป็นคนที่ตั้งใจมาก คุณใหญ่เหรอครับ ก็รู้จักช่วงหลังๆครับ หลังๆเขามาที่เรือนค่อนข้างที่จะบ่อย เขาน่าจะเป็นคนที่เป็นข้าราชการชั้นสูงครับผม แต่ผมว่าเขาดูแปลกๆ เขามาที่เรือนค่อนข้างที่จะบ่อย ไม่รู้ว่าเขามาทำไมกัน ผมเชื่อเรื่องชาติหน้ามีจริงนะครับ ผมมองว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตครับ ส่วนเรื่องผีก็ผีมีจริงแน่นอนครับ เพราะผมเคยเจอ ครับจริงๆแล้วความรักมันเป็นเรื่องของความสวยงามครับ ผมว่าความรักเนี่ยถ้าเกิดเรามีรักเราจะสามารถทำสิ่งที่มันอัศจรรย์และทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ได้ครับ เป้าหมายสูงสุดของผมก็คืออยากจะให้คนรักมีความสุขนั่นแหละครับ อยากให้เขาได้มีความสุขในสิ่งที่เขาอยากเป็นครับ คอยช่วยเหลือเขาเป็นลมใต้ปีกของเขานะครับ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผมจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอครับ ครับผมยังไงก็ฝากติดตามเรื่องราวของก้านด้วยนะครับ ว่าเรื่องราวของพวกเราจะเป็นอย่างไร ยังไงก็ฝากพวกท่านติดตามกันด้วยนะครับ